เรายังคงอยู่ที่ น้ำตกวัดคลองขวางครับ เย็นสดชื่น รื่น เริงนะครับ อยู่บนโลกแห่งความเย็น ธรรมชาติสวยงามมากๆ พาทุกคนมาพักผ่อนหย่อนใจนะครับ ชมน้ำตก ทำบุญ ศึกษาธรรมะ สบายใจครับ ชมภาพสวยๆของน้ำตกมาสัมผัสได้ครับน้ำจริงๆ ที่พักจริงๆนั่งได้สบาย เสียงน้ำ ไหลซ่า ลมพัดมาเย็นชื่นใจครับ บางวันคนไม่เยอะก็พักผ่อน มานอนหลับได้นะครับ มีหลายมุมเย็นๆ ก็ทำที่นั่งไว้ให้ ที่นั่งพัก ที่เดินเล่น มีที่ ขายอาหารนะครับมาแล้วก็มาซื้ออาหารทานได้ เรากำลังถ่ายด้วยกล้อง Insta สามหกศูนย์ เอ็กซ์ สี่ ครับ มือถือกล้องอยู่นะครับ แต่ว่าเหมือนกับมีคนถ่ายให้เราอยู่ กล้องติด ไม้เซลฟี่ สามเมตรนะครับทำจากคาร์บอนน้ำหนักเบา ยืดได้ถึงสามเมตร ถ่ายมุมสูงเหมือนโดรน ทำให้ภาพออกมาสวยงาม คมชัด รีเฟรม ได้รอบตัวครับจะเอามุมไหน ที่ถูกใจ มุมไหนไม่ได้ตั้งใจอยากได้ มันก็เก็บภาพไว้ให้แล้ว ไม่ต้องกังวล เรื่องจะตก มุมไหนไม่ได้ถ่ายไม่ต้องเสียใจครับกล้องบันทึกได้รอบตัว สั่งซื้อได้เลยครับที่ลิงก์ ที่ตะกร้าใต้คลิปนะครับ ซื้อแล้วไม่ผิดหวัง ใช้ก็ง่าย ทนทานกันน้ำได้ลึก ห้าเมตรครับ ถ่ายได้ห้าเหมือนกับเรามีคนห้าคนมาช่วยถ่าย แล้วก็ ประหยัดนะครับ มีสมาธิไม่ต้องพลาดในจุดสำคัญ นี่ก็อีกมุมหนึ่งที่ ทุกคนก็จะมา นั่งพัก ได้ครับ ส่วนเลขเด่น สูตรที่หนึ่งร้อยสิบหน่วย สูตรที่หนึ่งนะครับงวดวันที่หนึ่งมิถุนาหกแปด สูตรที่หนึ่งนี่จะเข้าต่อหรือไม่ ก็ดูสูตรอื่นๆที่ตามมาด้วยครับ เปรียบเทียบให้ดู หลายๆสูตรนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาปักหลักกัน อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ